ผู้ชายคนนี้เพียงแค่ต้องการเล่นกับผลไม้ แต่กลับทำให้ทั้งตระกูลตึกใหญ่รู้สึกไม่สงบ หลังจากเฉินฟ่านจัดการตงอิงเสร็จลูกชายของเจ้าชายราชวงศ์เรียบร้อยแล้ว เขาก็พาน้องสาวเฉินหลิงเอ๋อจากไป ตอนนี้ที่เมืองหลวงตระกูลหลิน เมื่อหลินปู่ฟ่านกลับมาที่ตระกูลหลินในสภาพหน้าตาเปลี่ยนไป ทั้งตระกูลหลินสั่นสะเทือน ในฐานะนายน้อยของตระกูลหลิน หลินปู่ฟ่านคือคนที่ตระกูลหลิน รักและหวงแหนที่สุด แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสภาพแบบนี้ แน่นอนว่าทำให้คนในตระกูลหลินไม่อาจยอมรับได้ หลินฉางจุนพ่อของหลินปู่ฟ่าน เห็นลูกชายอยู่ในสภาพน่าสังเวชแบบนี้ ทันใดนั้นก็โกรธจนตัวสั่น เฉินฟ่านชั่วช้า กล้าดูถูกเจ้าขนาดนี้ได้ยังไง หลินปู่ฟ่านกัดฟันพูดว่ายังมีมู่ฟ่านเฉินอีกคน เขากับไอ้เด็กนั่นเป็นพวกเดียวกัน ฉันจะทำให้พวกมันต้องชดใช้ทั้งหมด ตอนนั้นเอง หลินฉางไห่ลูกชายคนรองของตระกูลหลิน พูดด้วยสีหน้าโหดเหี้ยมว่า แค่ห้องบัญชาการภาคกลางเท่านั้น กล้าดูถูกตระกูลหลินของเราขนาดนี้ คิดจริง ๆ หรือว่าตระกูลหลินจัดการมันไม่ได้ เบื้องหลังมู่ฟ่านเฉิน คือตระกูลนั้นที่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการ ทันใดนั้นมีเสียงแหบแห้งดังขึ้น ชายชราผมขาวสองข้างขมับ สวมชุดจีนโบราณ ถือไม้เท้าที่มีหัวมังกรเดินเข้ามา ร่างกายแผ่ออร่าความน่าเกรงขามที่เฉพาะผู้มีอำนาจเท่านั้นมี และเขาคือหัวหน้าตระกูลหลิน ปู่ของหลินอูเหวยอดีตขุนนางใหญ่แห่งราชสำนัก หลินปู่ฟ่านมองปู่ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความคับแค้น หลินอูเหวยเห็นหลานชายสุดที่รักอยู่ในสภาพนี้ ก็เต็มไปด้วยความโกรธ ไม้เท้าหัวมังกรตีลงพื้นแรงๆ ลูกชายของโจรสกปรก กล้าทำร้ายหลานตระกูลหลินของฉันแบบนี้ คิดจริง ๆ หรือว่าตระกูลหลินไม่มีคนแล้ว ช้างไห่ เจ้ารีบรวบรวมยอดฝีมือไปที่เจียงหนานทันที ไอเด็กเจียงหนานกับโอสถทองคำแห่งวิถีที่มันได้มาเอากลับมาให้ได้ หลินช้างไห่พูดว่า ท่านพ่อเด็กนั่นมีมู่ฟ่านเฉินปกป้อง ผมจะไปจัดการเอง หลินอูเหวยพยักหน้า จากนั้นหันไปพูดกับหลินฉางจุนว่า เจ้ารีบไปเชิญหมอหวาให้มารักษาปู่ฟ่าน ห้ามให้เขาพลาดเด็ดขาด การเข้าร่วมศึกป้องกันมนุษย์ และที่สถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งในเมืองหลวง กลุ่มคนคุกเข่าอยู่ที่นี่ ทุกคนสวมชุดนักรบ และทั้งหมดเป็นระดับเสือคำราม หัวหน้ามีถึง2คน ที่สวมยศนายพลมังกร3ดาว ตอนนั้นมีเสียงฝีเท้าดังขึ้น พวกเขามองไป ก็เห็นชายหนุ่มวัย 27-28 ปีสวมชุดเกราะสงครามเดินมา ชายคนนี้มีใบหน้าคมชัด ดวงตาคู่ลึกซึ้งราวกับมองทะลุทุกสิ่ง รูปร่างสูงใหญ่ แผ่ออร่าที่ไม่มีใครเทียบได้ ขอต้อนรับนายน้อยออกจากการฝึก ทันใดนั้นกลุ่มทหารเหล่านี้ลุกขึ้นคำนับอย่างนอบน้อม ชายในชุดเกราะสงครามปิดปากแน่น แผ่ออร่าความน่าเกรงขามที่มองไม่เห็น จากนั้นในห้องหนึ่ง ชายชุดเกราะนั่งอยู่ ถือถ้วยชาในมือ ข้างหน้ามีคนหนึ่งกำลังรายงานเหตุการณ์ล่าสุดให้เขาฟัง ลูกชายของเจ้าเมืองทิศเหนือ ไอ้เจ้าเท่นั่นกลับฟื้นจากความตายได้จริงๆ ได้ยินดังนั้นคิ้วของชายคนนี้เลิกขึ้นเล็กน้อย ลูกน้องพูดว่าใช่ครับ ไอ้หมอนี่ออกมาก็ฆ่าคนไปไม่รู้เท่าไหร่ แม้แต่ผู้ว่าฮูยังถูกมันฆ่า รวมถึงผู้อาวุโสของสมาคมการค้าสีทะเล และคนของสมาคมวิถีแห่งเจียงหนาน ล้วนถูกมันฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม น่าสนใจชายคนนี้ยิ้มมุมปาก ลูกน้องพูดเย็นชาว่าเท่าที่ผมรู้ สมาคมวิถีและสมาคมการค้าสีทะเล เตรียมลงมือกับมันแล้ว เกรงว่าเจ้าหมอนี่จะอยู่ได้ไม่กี่วัน ไม่มันยังตายไม่ได้ชายคนนี้ส่ายหัวกระทันหัน ลูกน้องงงว่าทำไมครับ ชายชุดเกราะจิบชาแล้วพูดว่า มีเด็กนี่อยู่ บางทีอาจทำให้คนที่อยู่ในคุกใต้ดิน ยอมจำนนและทำงานให้ฉันได้อย่างเต็มใจ ทันใดนั้นสายตาของลูกน้องสว่างว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจแล้ว นายน้อยต้องการใช้เด็กนี่บังคับให้คนนั้นยอมจำนน ถูกต้องผ่านมา3 ปีแล้วคนนั้นยังไม่ยอม เด็กนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นมันยังตายไม่ได้ ลูกน้องพยักหน้า เข้าใจแล้วครับ ในเวลาเดียวกัน ข่าวที่เฉินฟ่านแห่งเมืองหลวงได้ โอสถทองคำแห่งวิถีแพร่กระจายไปทั่วทุกหนแห่งของต้าสย่าอย่างรวดเร็วทำให้กองกำลังต่างๆสั่นสะเทือน คุณค่าของโอสถทองคำแห่งวิถีไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้มีโอสถทองคำแห่งวิถีปรากฏขึ้น อยู่ในมือของคนที่ครอบครัวแตกสลาย ไม่มีผู้สนับสนุน จะไม่ทำให้คนเกิดความโลภได้ยังไง ในทันใด กองกำลังทั่วต้าสย่ามองไปที่เฉินฟ่าน เตรียมลงมือแย่งชิงโอสถทองคำแห่งวิถีนั้น ในถ้ำมืดแห่งหนึ่งของต้าสย่า เสียงเย็นชาดังขึ้น โอสถทองคำแห่งวิถีนั้น เป็นสิ่งที่หัวหน้าสำนักได้มาด้วยความยากลำบากเมื่อปีก่อน จะปล่อยให้เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้ไปฟรีๆไม่ได้เด็ดขาด รีบแจ้งลงไป แย่งโอสถทองคำแห่งวิถีนั้นกลับมา แต่เฉินฟ่านไม่รู้เลยว่า เพราะโอสถทองคำแห่งวิถี1 เม็ดเขากลายเป็นจุดสนใจอีกครั้ง ตอนนี้ที่เจียงไห่ เฉินฟ่านพาเฉินหลิงเพิ่งกลับถึงวิลล่า ยังไม่ทันเข้าประตู หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งโซเซมาหา ตะโกนว่าเฉินซื่อจื่อ ขอร้องละช่วยสามีฉันด้วย เฉินฟ่านมองหญิงคนนั้นแล้วงง เธอไม่ใช่ภรรยาของเนี่ยหยุนเหรอ หญิงคนนี้คือภรรยาของเนี่ยหยุนที่เคยติดพิษกระดูก หญิงคนนั้นคุกเข่าลงก้มหัวว่าเฉินซื่อจื่อ ขอร้องละช่วยสามีฉันด้วย เฉินฟ่านถามทันทีว่าเนี่ยหยุนเป็นอะไร หญิงคนนั้นน้ำตาคลอพูดว่าสามีฉัน ตอนนี้อันตรายถึงชีวิต ขอร้องให้ท่านช่วย เฉินฟ่านขมวดคิ้ว รู้ทันทีว่าเนี่ยหยุนมีปัญหา เขาพูดทันทีว่าพาฉันไปเดี๋ยวนี้ ที่ย่านเก่าแห่งหนึ่งในเจียงไห่ ตอนนี้เนี่ยหยุนคุกเข่าครึ่งตัว ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดไหลโชก หายใจหอบหนัก และตรงหน้าของเขา มีคน10 กว่าคนยืนอยู่ แต่งตัวเต็มไปด้วยกลิ่นอายโบราณ ทั้งหมดเป็นนักเต้นระดับ9ขึ้นไป หัวหน้าจ้องเนี่ยหยุนด้วยสายตาเย็นชา ตะคอกว่าเนี่ยหยุนยอมจำนนซะดีๆ ไม่งั้นอย่าโทษที่เราไม่เห็นแก่ความเป็นคนเผ่าเดียวกัน เนี่ยหยุนพูดเย็นชาว่า ฉันตัดขาดจากตระกูลเนี่ยแล้ว ฉันไม่กลับไป หัวหน้าสั่งว่าถ้าเจ้าไม่กลับ ก็เอาร่างของเจ้ากลับไป และผู้หญิงป่านั่น คิดว่าเธอหนีรอดได้เหรอ เธอต้องตายไปพร้อมเจ้า ลุยหัวหน้าสั่ง คนอื่นๆถือดาบพุ่งเข้าใส่เนี่ยหยุน คนของฉันพวกแกกล้าแต่ต้องเหรอ ทันใดนั้นมีเสียงเย็นชาดังขึ้น กลุ่มนักเต้นหันกลับมามอง เห็นเฉินฟ่านเดินมาแบบสบายๆ หัวหน้าคนนั้นมองเฉินฟ่านแล้วขมวดคิ้วว่า เด็กน้อย แกโผล่มาจากไหน อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น คำพูดยังไม่ทันจบ เฉินฟ่านก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา มือขวาคว้าจับ ล็อกหัวของเขาไว้ พูดเย็นชาว่าแต่ต้องคนของเฉินฟ่านมีแต่ตาย จับหัวเขาไว้เลย ฉากนี้ทำให้คนอื่นๆ ตกตะลึง ถอยหลังพร้อมมองเฉินฟ่านด้วยความระวังว่า เด็กน้อย แกกล้ามาก กล้าต่อต้านตระกูลเนี่ยของเรา นายกล้ามากจริงๆ ทันใดนั้นคนหนึ่งตะโกนใส่เฉินฟ่าน แต่ยังพูดไม่จบ ก็ถูกเฉินฟ่านต่อยจนระเบิด ตอนนั้น คนที่เหลือจากตระกูลเนี่ยกลัวจนปิดปาก พวกเขามองเฉินฟ่านด้วยความหวาดกลัว ฉันไม่สนว่าแกเป็นใคร กลับไปบอกคนที่อยู่เบื้องหลังพวกแกเนี่ยหยุนตอนนี้เป็นคนของฉันเฉินฟ่านอยากแต่ต้องเขาถามฉันก่อนว่ายอมไหมไสหัวไปเมื่อคำสุดท้ายหลุดออกมากลุ่มคนนั้นตัวสั่น วิ่งหนีไปทันทีภรรยาของเนี่ยหยุนที่ตามหลังเฉินฟ่านวิ่งไปหาเนี่ยหยุนทันทีมองเขาด้วยความเจ็บปวดว่าคุณเป็นยังไงบ้างฉันไม่เป็นไรเนี่ยหยุนส่ายหัวแล้วไอออกมา สีหน้าซีดขาวมองเฉินฟ่านว่านายท่านขอบคุณอย่าพูดก่อนก่อนหน้านี้บอกให้คุณอย่าใช้พลังปราณตอนนี้คุณฝืนใช้พลังปราณทำให้ร่างกายแย่ลงไปอีกตอนนี้นายใช้พลังชี่อย่างบังคับแทงเข้าในร่างเนี่ยหยุนช่วยปรับพลังปราณที่ปั่นป่วนในร่างเขาหลังการรักษาลมหายใจของเนี่ยหยุนดีขึ้นตอนนี้คุณต้องพักฟื้นให้ดีต่อไป ตอนนี้นายจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างละเอียดอีกหลายท่านเนี่ยหยุนพูดกับเฉินฟ่านว่านายท่านตระกูลเนี่ยจะไม่ยอมง่ายๆฉันไม่อยากลากคุณเดือดร้อนเฉินฟ่านพูดว่าฉันบอกแล้วคุณตอนนี้เป็นคนของฉันไม่ว่าใครก็แตะต้องคุณไม่ได้จากนั้นเขาพาเนี่ยหยุนและภรรยาของเขากลับวิลล่าระหว่างทางเนี่ยหยุนเล่าที่มาของตัวเองให้เฉินฟ่านฟังที่แท้เนี่ยหยุนมาจากตระกูลนักรบโบราณตระกูลเนี่ยเฉินฟ่านเคยได้ยินเรื่องตระกูลนักรบโบราณตระกูลนักรบโบราณนี้คือตระกูลวิถีเก่าแก่ที่สุดบางส่วนของต้าสยาพวกเขาเน้นฝึกวิถีนักรบและแทบไม่ติดต่อกับโลกภายนอกจึงมีคนนอกรู้จักไม่มากเฉพาะนักวิถีบางคนเท่านั้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของตระกูลนักรบโบราณที่เมืองหลวงมีตระกูลนักรบโบราณหลายตระกูลและทั้งหมดอยู่ใต้บัญชาของเจ้าเมืองทิศเหนือดังนั้นเฉินฟ่านจึงคุ้นเคยกับตระกูลนักรบโบราณอยู่บ้างไม่คิดว่าเนี่ยหยุนก็มาจากตระกูลนักรบโบราณและเนี่ยหยุน เคยเป็นอัจฉริยะด้านวิถีที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเนี่ยตั้งแต่เด็กก็แสดงพรสวรรค์ที่น่าทึ่งได้รับความหวังจากตระกูลเนี่ยต่อมาเมื่อเนี่ยหยุนโตขึ้นตระกูลเนี่ยกับตระกูลนักรบโบราณที่ทรงพลังอีกตระกูลหนึ่งจัดการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ต้องการให้เนี่ยหยุนแต่งงานกับลูกสาวคนโตของตระกูลนั้นแต่เนี่ยหยุนบังเอิญเจอภรรยาคนปัจจุบันและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นตกลงมั่นกันส่วนตัวปฏิเสธการแต่งงานที่ถูกจัดไว้เรื่องนี้ทำให้หัวหน้าตระกูลเนี่ยโกรธจัดต้องการประหารภรรยาของเนี่ยหยุนสุดท้าย ต้องการประหารภรรยาของเนียนยุนบาดแผลลึกและขาพิการของเขาล้วนมาจากการต่อสู้ครั้งนั้นเจ๋งมากเฉินฟ่านฟังเรื่องของเนี่ยหยุนจบยกนิ้วให้ด้วยความชื่นชมภรรยาของเนี่ยหยุนสีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะฉันที่ทำให้สามีกลายเป็นแบบนี้เนี่ยหยุนจับมือภรรยาแน่นว่าอยู่อิงเธอเป็นภรรยาของฉันเนี่ยหยุนต่อให้ตายฉันก็ไม่ยอมให้เธอเป็นอะไรคราวนี้ถึงพวกมันไม่มาหาฉันพอฉันฟื้นพลังได้ฉันจะไปหาพวกมันเองฉันสงสัยว่าพิษกระดูกในตัวเธอมาจากตระกูลเนี่ยดังนั้นบัญชีนี้ฉันต้องสะสางกับพวกมันได้ยินดังนั้นเฉินฟ่านยิ้มเล็กน้อยพูดได้ดีบัญชีนี้ต้องสะสางถึงตอนนั้นถ้าจะไปสะสางบัญชีเรียกฉันด้วยเนี่ยหยุนขอบคุณเฉินฟ่านอีกครั้งว่าขอบคุณนายท่านจากนั้นพวกเขากลับถึงเขตวิลล่าทันใดนั้น เสียงดังขึ้นว่าเจ้าเด็กนี่ในที่สุดก็โผล่มาสักทีเฉินฟ่านมองไป เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู จ้องเขาด้วยท่าทางดุดัน ชายคนนี้ไม่ใช่ใครอื่น จ้องเขามาอย่างโกรธเคือง คนนี้ไม่ใช่ใครอื่น พูดเย็นชาว่าแกยังกล้ามาหาฉันอีก เด็กน้อยถ้าไม่ใช่เพราะมู่ฟ่านเฉินช่วยไว้ก่อนหน้านี้ แกคงถูกฉันต่อยกลายเป็นเศษฝุ่นไปแล้ว ถ้ารู้ตัวรีบมอบโอสถทองคำแห่งวิถีนั้นมา ไม่งั้นอย่าโทษว่าฉัน รู้เรื่องดีๆให้ส่งจี้ทองคำไปซะ แต่ยังพูดไม่จบ เฉินฟ่านต่อยออกไปทันที เขาพูดไม่ทันจบ เขาก็ถูกเฉินฟ่านต่อยกระเด็น ไม่ทันให้ครูใหญ่ตอบสนอง ฟันหักไปหลายซี่ กระแทกพื้นอย่างแรงและสำลักเลือด แล้วโกรธจะตะโกนว่าไอ้สารเลว เขาลุกขึ้นด้วยความโมโห แล้วต่อยใส่เฉินฟ่านทันที เขาโมโหจนลุกขึ้นมา เต็มไปด้วยพลังที่ดุร้าย หวังจะจัดการเฉินฟ่านให้จบ เขาแสดงพลังอันดับ10ของรายชื่อจักรพรรดิออกมาทั้งหมด เปิดเผยมันออกมาอย่างเต็มที่ แต่ผลลัพธ์คือเฉินฟานแค่ต่อยออกไปแบบลวกๆอีกครั้ง อีกครั้งที่ทำให้ศพคลั่งกระเด็นออกไป ศพคลั่งล้มลงกับพื้นอีกครั้ง พร้อมกับอาเจียนเป็นเลือด ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ เป็นไปได้ยังไง ทำไมแกถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ฉันไม่เชื่อ จากนั้นศพคลั่งก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างโซเซ คราวนี้เขาคำรามออกมาด้วยหมัดนักปราชญ์สวรรค์ เขาใช้ทักษะการต่อสู้ออกมา ต่อยออกไปอีกครั้ง พลังราวกับสายรุ้ง เหมือนสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ที่พุ่งออกจากมังกร ไม่มีอะไรหยุดได้ แต่ผลลัพธ์สุดท้าย ยังคงเป็นเฉินฟานที่ต่อยเพียงหมัดเดียวก็ปราบเขาได้ วินาทีนี้ศพคลั่งถึงยอมรับความจริงได้เสียที เด็กหนุ่มวัย20ต้นๆที่อยู่ตรงหน้า พลังฝึกฝนของเขาอยู่เหนือกว่าตัวเองมาก เฉินฟานมองศพคลั่งแล้วยิ้มเยาะยังจะสู้ต่อไหม เอาเลยสิแต่ศพคลั่งมองรอยยิ้มของเฉินฟาน ร่างกายสั่นเทิม ขาสั่นไปหมด ในใจแอบด่าว่านี่มันตัวประหลาดชัด ฮ่าฮ่าอายุแค่20กว่าๆแต่บทขยี้เขาอันดับ10ของรายชื่อได้ นี่ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ไม่มีเหตุผลเลยสักนิด จากนั้นเขาค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก โบกมือบอกว่าไม่สู้แล้ว ฉันยอมแพ้เฉินฟานสีหน้าเย็นชายอมแพ้เหรอ ที่นี่ไม่มีคำว่ายอมแพ้สำหรับฉัน ราชวงศ์รู้สึกหนาวสั่น มองไปที่ดวงตาเย็นเยือกของอีกฝ่าย แกต้องการอะไร เฉินฟานเย็นชาบอกว่าไม่ยอมจำนนก็ตาย เลือกเอาเอง เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินฟาน ราชวงศ์ไม่ลังเลเลยสักนิดบอกว่าฉันเลือกยอมจำนน เห็นอีกฝ่ายยอมจำนนอย่างเด็ดขาดขนาดนี้ เฉินฟานกลับรู้สึกแปลกใจแกยอมจำนนง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ไม่ขัดขืนหน่อยเหรอ ไม่ลังเลหน่อยเหรอ ราชวงศ์บ่นพึมพำขัดขืนอะไรกัน ขัดขืนอีกก็คงถูกแกตีตายแน่ ฮ่าฮ่าอีกอย่างแกแข็งแกร่งขนาดนี้ การรับใช้แกเป็นนายไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย จะลังเลอะไรกัน เฉินฟานยิ้มเบาๆแกช่างยอมรับง่ายดีนะ แต่ถ้ายอมจำนนต่อฉันแล้ว ห้ามทรยศเด็ดขาด ไม่งั้นผลที่ตามมาแกน่าจะรู้ดี ศพคลั่งตกตัวเองรับประกันไม่ต้องห่วง ฉันศพคลั่งไม่ใช่คนที่ทรยศคำพูด และในตอนนั้น5,000เยเว่มาถึงวิลล่า มองเฉินฟานแล้วตะโกนแกนี่มัน บุกเข้าไปในสถานทูตตงหญิงได้ยังไงฆ่าลูกชายของเจ้าชายตงหญิง แกบ้าไปแล้วเหรอ เฉินฟานไม่สนใจแค่ฆ่าพวกตงหญิงไปคนหนึ่ง มีอะไรให้ตื่นเต้นกัน คุณรู้หรือไม่ ยังไม่ทันที่5,000เดือนจะพูดจบเฉินฟานก็ตัดบทเขาไปเลย ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้ว ฉันถามแกห่อซื่อหยกนี่มันอะไรกันแน่ ทำไมพวกตงหญิงถึงอยากได้นัก ทันใดนั้น5,000เยเว่สีหน้าเคร่งขรึม ห่อซื่อหยกนี้เกี่ยวข้องกับตราประทับแห่งชาติของต้าสยา ผู้ชายคนนั้นไม่เคยคิดเลย ว่าที่ตัวเองเก็บมาแบบส่ง ฮ่าฮ่าฮ่อซื่อหยกที่อยู่เบื้องหลังจะเกี่ยวข้องกับตราประทับแห่งชาติของต้าสยา5,000เยว่องเฉินฟานแล้วอธิบายเมื่อตอนที่ฉินซือหวงรวม9ดินแดนสร้างอาณาจักรหัวเซียจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สั่งให้ใช้หยกที่ล้ำค่าที่สุดอย่างหยกเหอซื่อสร้างตราประทับแห่งชาติขึ้นมาว่ากันว่าวันที่ตราประทับแห่งชาติถือกำเนิดมังกรแท้9ตัวตกลงมาจากฟ้าเข้าไปในตราประทับตั้งแต่นั้นมาก็มีข่าวลือว่าตราประทับแห่งชาติมีพลังของมังกรแท้ไม่ว่าใครได้ครอบครองก็จะได้รับพลังมังกรแท้จากมันกลายเป็นจักรพรรดิมังกรแท้ที่ครองโลกเฉินฟานบ่นมันยังมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอมังกรตกลงจากฟ้าไร้สาระชัดฮ่าฮ่าจริงหรือเท็จไม่มีใครรู้แต่ข่าวลือนี้ถูกเล่าต่อกันมาหลายพันปีจักรพรรดิทุกยุคทุกสมัยและตระกูลนักรบผู้แข็งแกร่งระดับ5ต้องการตราประทับนี้แต่ตั้งแต่ราชวงศ์ฉินล่มสลายตราประทับแห่งชาติก็หายไปต่อมามีข่าวลือออกมาว่าตราประทับแห่งชาติแตกออกเป็น9ชิ้นหยกเหอซื่อกระจายไปทั่วโลกมีเพียงการรวบรวมหยกเหอซื่อทั้ง9ชิ้นตราประทับแห่งชาติถึงจะปรากฏขึ้นอีกครั้งและหยกเหอซื่อที่อยู่ในมือแกคือ1ใน9ชิ้นนั้นหลังจากฟังคำพูดของ5,000เยเว่เฉินฟานตกตะลึงหยกชิ้นเล็กๆนี่มีที่มาที่ไปใหญ่โตขนาดนี้5,000เยเว่พูดต่อตอนนี้ราชวงศ์ตงหญิงก็มีหยกเหอซื่อ1ชิ้นดังนั้นคนตงหญิงในช่วงหลายปีนี้จึงค้นหาหยกเหอซื่อชิ้นอื่นๆอยู่เสมอเพื่อรวบรวมทั้ง9ชิ้นและได้ตราประทับแห่งชาติถึงตอนนั้นพวกเขาจะได้ครองต้าสย่าอย่างถูกต้องเมื่อได้ยินเฉินฟานพึมพำพวกตงหญิงก็มีหยกเหอซื่อ1ชิ้นแล้วทำไมกรมพิเศษของพวกแกไม่ไปแย่งมาทันใดนั้น5,000เยเว่กรอกตาใส่เฉินฟานแล้วพูดอย่างโมโหแกคิดว่าราชวงศ์ตงหญิงเป็นส้วมสาธารณะเหรอใครจะเข้าไปแย่งของได้ง่ายฮ่าฮ่าเฉินฟานพูดอย่างดูถูกนั่นแปลว่ากรมพิเศษของแกมันห่วยถ้าพลังแข็งแกร่งอย่าว่าแต่ราชวงศ์ตงหญิงแม้แต่ทำเนียบขาวของอเมริกาก็ไปได้5,000เยเว่เกือบตายด้วยความโมโหจากคำพูดนี้ไอ้นี่ไม่โม้แล้วจะตายเหรอทำเนียบขาวน่าแกคิดว่าไปได้ง่ายๆเหรอในตอนนั้นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นผู้นำคือชายชรา มอง5,000เยเว่แล้วพูดด้วยความเคารพ5,000เยว่องชายชราตกใจฟูปอแกมาทำอะไรที่นี่ชายชราพูดตรงๆคุณหนูข้าถูกเจ้าตระกูลเฟิ่งสั่งให้มารับคุณกลับไปเมื่อได้ยินคำว่ากลับไป5,000เยเว่ตกตะลึงแกกลับไปบอกพ่อฉันฉันกำลังทำภารกิจกลับไม่ได้ทันใดนั้นเสียงเย้ยดังขึ้นทำภารกิจเหรออยู่บ้านผู้ชายคนอื่นนี่เรียกว่าทำภารกิจเหรอ5,000เยเว่แกไม่กลัวเสียหน้าตระกูลห้าเหรอหญิงสาวที่แต่งตัวหรูหราเดินเข้ามาด้วยท่าทางหยิ่งยโสนำกลุ่มคนเข้ามาที่นี่5,000เยเว่มองหญิงสาวแล้วขมวดคิ้วจวินรั่วเสวียแกมาทำอะไรที่นี่จวินรั่วเสวียเท้าสะเอวตะโกนฉันมาแทนพี่ชายฉัน5,000เยเว่แกเป็นคู่มั่นของพี่ชายฉันแต่ตอนนี้กลับมาคลุกคลีกับผู้ชายอื่นคู่ชู้ชายของแกทำให้ตระกูลจวินของฉันเสียหน้าเมื่อได้ยิน5,000เยเว่สีหน้าเย็นชาจวินรั่วเสวียแกพูดบ้าอะไรใครคลุกคลีใครเป็นชู้ชายจวินรั่วเสวียชี้ไปที่5,000เยเว่และเฉินฟานแล้วตะโกนฉันพูดถึงพวกแกสองคนนี่แหละคำพูดนี้ทำให้5,000เยเว่พูดไม่ออกตอนนั้นสวีเฉียนเฉียนวิ่งออกมาตะโกนใส่จวินรั่วเสวียผู้หญิงเลวห้ามว่าเจ้านายของฉันจวินรั่วเสวียเย้ยเด็กป่าสาวที่ไหนโผล่มาวะกล้าด่าฉันด้วยเหรอ ทันใดนั้นคนหนึ่งจากข้างหลังเธอพุ่งไปที่สวีเฉียนเฉียนโบกมือตบออกไปคนนี้เป็นนักรบระดับ7สวีเฉียนเฉียนตอนนี้ยังไม่ตื่นพลังแน่นอนว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ลมแรงพัดมาทำให้สวีเฉียนเฉียนหลบไม่ทันได้แต่หลับตาด้วยสัญชาตญาณวินาทีต่อมาเสียงตบดังชัดเจนแต่สวีเฉียนเฉียนไม่รู้สึกว่าถูกตบเธอลืมตาขึ้นเห็นคนที่ตบบินกระเด็นออกไปตกลงพื้นอย่างแรงหน้าถูกตบจนเละมองไม่เห็นหน้าเดิมตอนนั้นเฉินฟานยืนอยู่หน้าสวีเฉียนเฉียนสะบัดมือเย็นชามาตบคนในที่ของฉันโดยไม่ขออนุญาตฉันเหรอจวินรั่วเสวียมองเฉินฟานด้วยสีหน้าเคร่งขรึมไอ้สารเลวไม่แค่ล่อลวงคู่มั่นของพี่ชายฉันยังกล้าทำร้ายคนของตระกูลจวินกล้ามากจริงฮ่าฮ่ามาสิจับมันให้ฉันชั่วพริบตากลุ่มคนข้างหลังจวินรั่วเสวียพุ่งไปที่เฉินฟานพวกเขามีพลังระดับ7ขึ้นไปแต่ทันใดนั้นเสียงคำรามดังเหมือนสิงโตแห่งตะวันออกดังขึ้นมาฝูงมดก็กล้าทำร้ายนายท่านเหรอตูมศพคลั่งพุ่งเข้ามาหมัดใหญ่ยักย้ายต่อยออกไปเสียงดังสนั่นดังขึ้นทันทีกลุ่มองครักษ์ตระกูลจวินหลบไม่ทันร่างระเบิดกระจายเลือดสาดกระเซ็นใส่จวินรั่วเสวียเต็มตัวทำให้คุณหนูตระกูลจวินตะลึง5,000เยเว่ก็ตกใจไม่แพ้กันเธอไม่รู้จักตัวตนของศพคลั่งตอนนั้นจวินรั่วเสวียได้สติมองศพคลั่งแล้วตะโกนแกเป็นใครศพคลั่งเย้ยเด็กสาวแกยังไม่คู่ควรรู้ชื่อของข้ารีบไสหัวไปซะจวินรั่วเสวียตะโกนแกรู้ไหมว่าฉันเป็นคุณหนูตระกูลจวินแกกล้าต่อต้านตระกูลจวินเหรอเมื่อได้ยินคำว่าตระกูลจวินศพคลั่งสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยแสดงสีหน้าเคร่งขรึมเขารู้ดีตระกูลจวินคือหนึ่งใน10ตระกูลใหญ่ของต้าสยาอันดับหนึ่งรากฐานลึกซึ้งเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่จริงๆของต้าสยาตระกูลมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญที่สุดเจ้าตระกูลจวินรุ่นปัจจุบันจวินม่อเซียวคืออันดับหนึ่งของรายชื่อพื้นดินและมีข่าวลือว่าตระกูลจวินซ่อนผู้แข็งแกร่งระดับรายชื่อสวรรค์ไว้มีผู้แข็งแกร่งจากทั้งสองรายชื่อแม้แต่ศพคลั่งที่เป็นผู้แข็งแกร่งรายชื่อพื้นดินก็ไม่อาจล่วงเกินได้เห็นสีหน้าของศพคลั่งเปลี่ยนไปจวินรั่วเสวียยิ้มเยาะอย่างยิงโสกลัวแล้วเหรอเธอรู้ว่าแค่พูดชื่อตระกูลจวินไม่ว่าใครเจ๋งแค่ไหนก็ต้องก้มหัวให้คุณหนูตระกูลจวินคนนี้จวินรั่วเสวียเชิดปากเชิดหน้าพูดกลัวแล้วใช่ไหมคุกเข่าให้ฉันแล้วกราบขอโทษซะบางทีฉันอาจจะไว้ชีวิตแกคำพูดนี้ทำให้ศพคลั่งหน้าเปลี่ยนเขาไม่กล้าต่อต้านตระกูลจวินก็จริงแต่คุณหนูตระกูลจวินคนเดียวอยากให้เขาคุกเข่ากราบมันดูถูกเขาผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเกินไปแล้วไม่เห็นเขาเป็นอะไรเลยเหรอศพคลั่งจ้องจวินรั่วเสวียตะโกนด้วยใบหน้าดุดันเด็กสาวแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครจวินรั่วเสวียงเธอไม่รู้จริงๆว่าไอ้หมอนี่เป็นใครและทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำเย็นเยือกก็ดังขึ้นอันดับ10ของรายชื่อพื้นดินกล้ามาเห่าตรงนี้เหรอจากนั้นชายวัยกลางคนที่มีพลังอำนาจมหาศาลปรากฏตัวอยู่นอกวิลล่าเบอร์หนึ่งตามหลังเขามีนักรบระดับเซียนเทียน2คนยังมีนักเต้นอีกหลายสิบคนตั้งแต่ชั้น7ถึง9เรียกได้ว่าขบวนน่ากลัวมากศพคลั่งมองคนนี้แล้วสีหน้าเปลี่ยนไปดวงตาแสดงความตกตะลึงอันดับ7ของรายชื่อพื้นดินหลินฉางไห่และชายวัยกลางคนที่มีพลังอำนาจนี้คือคุณลำดับ2ของตระกูลหลิน1ใน10ตระกูลใหญ่หลินฉางไห่จวินรั่วเสวียมองหลินฉางไห่แล้วตกใจลุงสองหลิน คุณมาทำอะไรที่นี่หลินฉางไห่หัวเราะเย็นชามีคนกล้าท้าทายตระกูลหลินของฉันฉันต้องมาสิทันใดนั้นจวินรั่วเสวียตกใจใครกล้าท้าทายตระกูลหลินแม้ตระกูลหลินจะไม่เทียบเท่าตระกูลจวินแต่ก็อยู่ในอันดับต้นๆของ10ตระกูลใหญ่ใครจะกล้าท้าทายแล้วเธอก็นึกถึงคนหนึ่งหันมองเฉินฟานอย่างรวดเร็วหรือว่าเป็นแกเฉินฟานทำท่าทางไม่สนใจตระกูลหลินมานี่ไวดีนะหลินฉางไห่มองเฉินฟานด้วยสายตาดุร้ายแล้วตะโกนไอ้หนูแกยังคิดว่าตอนนี้แกยังเป็นเจ้าชายแห่งปักกิ่งที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องได้อยู่อีกเหรอตอนนี้จวนท่านอ๋องทิศเหนือก็ไม่มีแล้วแกมันแค่นักโทษกล้าต่อต้านตระกูลหลินของฉันหาเหรอตายชัดฮ่าฮ่าจับมันตามคำสั่งของหลินฉางไห่ผู้แข็งแกร่งระดับเซียนเทียนสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาพุ่งตรงไปที่เฉินฟานทันทีศพคลั่งสีหน้าเปลี่ยนกำลังจะลงมือขัดขวางแต่หลินฉางไห่มองเขาตะโกนศพคลั่งแกอยากเป็นศัตรูกับตระกูลหลินจริงๆเรอชั่วพริบตาร่างของหลินฉางไห่ปลดปล่อยพลังน่าสะพรึงกลัวออกมาพุ่งไปกดขี่ศพคลั่งโดยตรงเสียงปุดังขึ้นศพคลั่งตัวสั่นอาเจียนเป็นเลือดทันทีแต่ในตอนนั้นเสียงเย้ยดังขึ้นตระกูลหลินหน้ามันอะไรกันจากนั้นเสียงระเบิดสองครั้งดังขึ้นเห็นผู้แข็งแกร่งระดับเซียนเทียนสองคนที่พุ่งไปหาเฉินฟานร่างระเบิดทันทีกลายเป็นฝนเลือดโปรยปลายลงมาและในตอนนั้นร่างของเฉินฟานปรากฏตัวต่อหน้าหลินฉางไห่อย่างกระทันหันโบกมือคว้าตัวอีกฝ่ายทุ่มลงพื้นอย่างแรงเสียงดังสนั่นดังขึ้นพื้นถูกทุบจนเป็นหลุมลึกร่างของหลินฉางไห่นอนอยู่ในหลุมอาเจียนเป็นเลือดไม่หยุดกระดูกทั่วร่างไม่รู้ว่าหักไปกี่ท่อนจากนั้นหลินฉางไห่ร้องโหยหวนอย่างน่าสังเวชตอนนั้นจวินรั่วเสวียศพคลั่ง 5,000 เยเวและพ่อบ้านตระกูลหลินฟู่ป๋อต่างตะลึงงันทุกคนตาค้างหลินฉางไห่ผู้แข็งแกร่งอันดับ7ของรายชื่อพื้นดินถูกเฉินฟานจัดการได้ในพริบตาเป็นไปได้ยังไงไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแม้แต่ศพคลั่งที่เคยสัมผัสความน่ากลัวของเฉินฟานยังตกใจจนสะดุ้งเขารู้ดีว่ารายชื่อพื้นดิน10อันดับแต่ละอันดับมีความห่างชั้นกันมากระหว่างอันดับ7กับ10ช่องว่างนั้นมหาศาลแม้เขา 5-6 คนก็ยังชดเชยไม่ได้แต่เฉินฟานกลับปราบหลินฉางไห่อันดับ7ได้ในพริบตาจะเห็นได้ว่าตอนที่จัดการเขาก่อนหน้านี้แทบไม่ได้ใช้พลังเต็มที่ไม่งั้นเขาคงถูกตีกลายเป็นเศษเนื้อไปแล้วคิดถึงตรงนี้ศพคลั่งตัวสั่นความคิดยอมจำนนต่อเฉินฟานยิ่งแน่วแน่ไอ้นี่มันเหมือนบักชัดฮ่าฮ่าและตอนนี้หลินฉางไห่ช็อกสุดขีดเขาอันดับ7ของรายชื่อจักรพรรดิรับมือเฉินฟานได้ไม่ถึงกระบวนท่าเดียวเขายอมรับไม่ได้เขาทนความเจ็บปวดทั่วร่างตะโกนด้วยความโกรธไอ้เวรนี่ลอบโจมตีเลวทรามไร้ยางอายเห็นได้ชัดว่าเขาคิดว่าเฉินฟานลอบโจมตีทำให้เขาไม่มีโอกาสต้านทานจากนั้นเขาใช้พลังทั้งหมดต่อยไปที่เฉินฟานไม่รู้จักที่ตายเฉินฟานหัวเราะเย็นชาต่อยลงไปหนึ่งหมัดทำให้หัวของหลินฉางไห่ระเบิดทันทีเสียงกลืนน้ำลายดังขึ้นเมื่อเห็นหลินฉางไห่ตายอนาถกลุ่มนักรบตระกูลหลินกลืนน้ำลายด้วยความกลัวร่างสั่นสะท้านพาตัวเขากลับไปบอกคนในตระกูลหลินว่าอย่ามากวนฉันอีกฉันไม่รังเกียจที่จะลบชื่อตระกูลหลินออกจากต้าสยาเฉินฟานเตะร่างไร้หัวของหลินฉางไห่ไปที่กลุ่มนักรบตระกูลหลินกลุ่มนักรบตระกูลหลินไม่กล้าพูดอะไรสักคำหิ้วร่างของหลินฉางไห่แล้วรีบจากไปจากนั้นเฉินฟานมองจวินรั่วเสวียด้วยสายตาเย็นชาตอนนี้สีหน้าของจวินรั่วเสวียเปลี่ยนไปมามองเฉินฟานด้วยความกลัว จวินรั่วเสวียกำลังจะพูดเฉินฟานพูดเย็นชาฆ่ามันคำพูดนี้ทำให้ทุกคนตกใจเพิ่งฆ่าคุณลำดับ2ของตระกูลหลินตอนนี้จะฆ่าคุณหนูตระกูลจวินอีกบ้าไปแล้วเหรอเห็นดังนั้น5,000เยเว่รีบพูดเฉินฟานไว้ชีวิตเธอเถอะเห็น5,000เยเว่ขอร้องแทนตนจวินรั่วเสวียเย้ยทันที5,000เยเว่ฉันไม่ต้องการให้แกขอร้องเขาจะกล้าฆ่าฉันเหรอฉันเป็นคุณหนูตระกูลจวินนะหุบปาก5,000เยเว่จ้องจวินรั่วเสวียเห็นเด็กคนนี้โง่จริงฮ่าฮ่าไม่ดูสถานการณ์เลยไม่เคยเห็นคนที่อยากตายขนาดนี้เฉินฟานมองจวินรั่วเสวียเขาตะโกนใส่ศพคลั่งเย็นชาไม่ได้ยินเหรอฆ่ามันศพคลั่งพยักหน้าพุ่งไปที่จวินรั่วเสวียดวงตาของจวินรั่วเสวียหดตัวร้องตะโกนแกกล้าเหรอเธอไม่คิดว่าเฉินฟานจะกล้าฆ่าเธอจริงฮ่าฮ่าตัวเธอคือคุณหนูของตระกูลจวินตระกูลอันดับหนึ่งใน10ตระกูลใหญ่ของต้าสยาเขาจะกล้ายังไงทันใดนั้นร่างหนึ่งปรากฏขึ้นกระทันหันพุ่งไปโจมตีศพคลั่งคนนี้ปะทะฝ่ามือกับศพคลั่งแล้วถอยหนีคนบ้าจ้องไปที่คนนี้แล้วตะโกนว่าเป็นพลังทองสำริดบนเส้นทางแห่งธรรมชาติคือพลังทองสำริดและคนบ้าคือผู้แข็งแกร่งในพลังทองสำริดแต่ว่าเขาเป็นระดับ7ของพลังทองสำริดส่วนอีกฝ่ายแค่ระดับ3ของพลังทองสำริดเท่านั้นคุณหนูรีบหนีคนนี้คว้าจวินรั่วเสวียแล้วจะหนีไปทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นองครักษ์ลับของตระกูลจวินที่ปกป้องจวินรั่วเสวียเฉินฟานพูดเรียบๆคนที่ฉันจะฆ่าไม่มีใครช่วยได้เขาชี้มือออกไปพลังลมที่มองไม่เห็นฉีกผ่านอากาศเหมือนสายรุ้งยาวในชั่วขณะก็เจาะทะลุร่างของผู้แข็งแกร่งพลังทองสำริดคนนี้เสียงปังดังขึ้นร่างของคนนี้ระเบิดทันทีกลายเป็นกองเนื้อเละจวินรั่วเสวียกรีดร้องด้วยความกลัวเขาจริงๆแล้วคือผู้ชี้นำพลังทองสำริดศพคลั่งสีหน้าเคร่งขรึมมองเฉินฟานแวบหนึ่งกระจกทองคำคือกระจกแขวนถึงกระจกทองคำสามารถกลั่นพลังแท้จริงให้ปกคลุมผิวทั่วร่างทำให้ร่างกายคล้ายคลึงกับทองคำกันกระสุนได้แข็งแกร่งยิ่งและถึงกระจกแขวนสามารถทำให้พลังชีวิตบริสุทธิ์กลายเป็นกระจกกระดาษที่ทรงพลังฆ่าคนได้โดยไร้ร่องรอยน่ากลัวยิ่งกว่าก่อนหน้านี้หลังเฉินฟานจัดการหลินฉางไห่ในพริบตาราชวงศ์คาดเดาว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่กระจกกระดาษตอนนี้เห็นแล้วว่าเป็นจริงราชวงศ์ก็กำลังเฝ้าสังเกตว่าผู้ที่อายุประมาณ20ปีจะเข้าสู่กระจกกระดาษไอ้นี่มันจะท้าทายสวรรค์ชัดฮ่าฮ่าตอนนั้นจวินรั่วเสวียชี้เฉินฟานตะโกนแกมันปีศาจเสียงปังดังขึ้นศพคลั่งไม่ลังเลอีกโบกมือฆ่าจวินรั่วเสวียทันทีมีนายท่านที่โหดเหี้ยมแบบเฉินฟานเขาไม่มีอะไรต้องกลัวตอนนี้5,000เยเว่กลืนน้ำลายติดๆกันมองเฉินฟานด้วยแววตาเป็นประกายทันใดนั้นเสียงเย็นชาเสียดหูดังขึ้นไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนไอ้เด็กที่รู้จักแต่กินดื่มสนุกตอนนี้กลายร่างเขาได้กลายเป็นชายผู้ทรงพลังด้วยกระจกแขวนกระดาษน่าประหลาดใจจริงฮ่าฮ่าจากนั้นในสายตาทุกคนชายชุดคลุมดำปรากฏตัวกระทันหันโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดฮ่าฮ่าเฉินฟานมองคนนี้แล้วพูดเย็นชาแกเป็นใครเฉินหลิงข้างๆมองชายชุดคลุมดำทันใดนั้นความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นในหัวเธอมองเขาแล้วตะโกนแกนั่นเอง3 ปีก่อนแกเป็นคนจับตัวฉันไป